ครับ เราก็จัด พื้นที่หนึ่งก็คือถนนสุขเสมอนะครับ เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย สำหรับทุกครอบครัวและสำหรับทุกคนนะครับ เรามีการป้องกัน ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ นี่คือเรื่องหนึ่งนะครับสองคือ เราคนที่มาเที่ยว วันสงกรานต์ที่ถนนสุขเสมอเนี่ย <coughs> เราจะไม่มีการ ให้ดื่มสุราหรือมีในถนนเส้นนี้จะไม่มีการจำหน่ายสุราเลยทั้งเส้นเลยนะครับ ซึ่งเรามีการตรวจค้นมีการตั้งด่าน สามสี่ จุด ถนนเส้นนี้เราสามารถควบคุมได้ แต่ถ้าเราไปเปิดพื้นที่โล่ง พื้นที่เปิดอย่างเงี้ยเราควบคุมยากแต่พื้นที่ตรงนี้ เราควบคุมได้ แล้วก็ทำให้คนที่มา <coughs> เล่นสงกรานต์ มีความสุขมีความสนุกสนานนะครับแล้วที่สำคัญคือมีความปลอดภัย นะครับ ก็ทำมาสิบกว่าปีแล้วครับ อุบัติเหตุมั่ง แล้วก็มีการทะเลาะ ทำร้ายกันบ้าง จากการที่ว่ามันเป็นพื้นที่เปิด เราไม่สามารถคุมได้นะครับมีการดื่มเหล้าแล้วก็ บนบนรถมั่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทำให้ดูแล้วมันไม่ ไม่น่าดูแล้วก็เป็นเป็นรู้สึกว่า มันไม่ใช่ประเพณีของคนไทยอ่ะ หรือหรือว่าไม่ใช่ประเพณีในวันสงกรานต์ซึ่งเขาให้มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอพร แต่นี่วันสงกรานต์ที่ผมเห็นคือมีการเอาเหล้าไปกินบนรถแล้วก็สาดน้ำกันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับซึ่งดูแล้วมันถ้าเราไม่เราไม่คิดตั้งแต่วันนั้นนะครับหรือหรือวันนี้เนี่ย ต่อไปผมว่าวันสงกรานต์มันจะไม่ใช่วันสงกรานต์ที่ที่ที่เขายึดถือกันมาตั้งแต่ โบราณโบราณนะครับผมก็เอาเรื่องนี้มาคิดว่าเราควรจะ ทำให้มันเป็นวันสงกรานต์จริงๆอยากให้เป็นวันสงกรานต์จริงๆนะครับในการรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับไม่อยากให้มีในเรื่องของ ยาเสพติด ถ้าวันวันหนึ่งถ้าผมเห็นวันสงกรานต์เนี่ยที่มันปลอดปลอดเรื่องของยาเสพติดต่างๆแล้วก็คนที่มันเล่นน้ำกันนะครับมีมีความสุขถ้าเกิดทุกคนเนี่ยปลอดภัยแล้วไม่ไม่เกิดอันตรายและไม่เกิดการสูญเสียนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นเลยผมว่าสิ่งที่ผมจัดสรรงบประมาณให้กับวันสงกรานต์เนี่ยปีละหลายตังค์เนี่ยหลายแสนเนี่ย ถ้าเกิดเราเห็นว่าพี่น้องที่มาเล่นน้ำกันแล้วมีความปลอดภัยมีความสุขผมก็คิดว่าผมก็มีความสุขครับมีความภูมิใจครับ ครับผม